อ๋อนี่นี่อยู่อยู่อเมริกาแล้วอยู่กันกี่คนน่ะอยู่กันสามคนอ้าวแล้วรถอ่ะสั่งคันไหนก็คันนั้นแหละที่ส่งไปให้ดูอ่ะอ้าว
<laughs> มัน
แล้วทำอะไรกันอยู่อ่ะอ๋อก็ขับอยู่นะแล้วที่เหลือตีเทนนิสอยู่ข้างหลัง
<laughs> มันใหญ่มาก
The Lighthouse มาจากคำเต็มว่า The Lighthouse Family คำว่า Lighthouse ประภาคารเราชอบอยู่แล้วด้วยความรู้สึกของแสงสว่างที่คอยนำทางอย่างที่เคยพูดมาตลอด และพอเป็น Family
ไม่มันมาจากนี่ มันมาจากที่เราอยู่ในรถขับรถอยู่ แล้วจน
ที่สี่แยก
ตรงสี่แยกตรงพัฒนาการ เราก็นึกไม่ออกว่าจะเอาเป็นรายการอะไรดี เสร็จแล้วเนี่ยจอนก็นึกถึง เอ๊ะ เป็นอะไรดีนึกไม่ออก แล้วนุชก็บอกกับจอนว่า เป็นรายการเกี่ยวกับ Family ไหม
พอเราเลือกชื่อรายการชื่อ The Lighthouse Family แล้วถามว่าจะเป็นใครอ่ะก็เลยหันไปบอกระหว่างที่รถกำลังจะไฟแดงติดประมาณ สี่สิบห้าวินาทีจำได้เลยนะ
ใช่ ใช่ใช่
เธอไง ก็ปฏิเสธเลยแหละ
แต่ว่ามานั่งคิดดูแล้วไงว่าโหถ้าปฏิเสธนี้ถ้าเราก็ต้องจ่ายเงินค่าพิธีกรเป็นครอบครัวนี้ก็น่าจะหลายตังค์อยู่ไอ้เราเป็นพวกตัวเลขไงแล้วก็ เออถ่ายก็ได้ขอโทษนะมันลมควันพี่จอนไปเปล่าวะควันอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
จอนทนได้ไหม
เบคอนอังกฤษทอด
อาบน้ำแล้ว
หายใจได้ใช่ไหม
ความสัมพันธ์ของรถบ้านกับประภาคารมันมาอยู่ตอนที่เริ่มเดินทาง ต้องบอกตรงๆก็คือตอนที่ไปออสเตรเลีย ออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีประภาคารเยอะที่สุดติดอันดับต้นๆของโลก แล้วก็เราใช้คำว่าพิชิตประภาคาร
แต่จริงๆแล้วเนี่ยรถบ้านเนี่ยเกิดจากทริปที่ยังไม่ถ่ายรายการโทรทัศน์นะเราอะนัดเพื่อนไว้สิบสองคนแล้วนุชก็เป็นคนจองรถบ้านคันใหญ่มากเป็นบัสเลยอะแล้วพอถึงเข้าจริงนะมันเทเรา
มันเทเรา
เพื่อนที่เทนะเพื่อนที่เทบอกว่าอ้าวตอนนี้อยู่ไหนอ่ะพวกที่ควรจะไปนะอ๋อนี่นี่อยู่อยู่อเมริกาแล้วอยู่กันกี่คนน่ะอยู่กันสามคนอ้าวแล้วรถอ่ะสั่งคันไหนก็คันนั้นแหละที่ส่งไปให้ดูอ่ะอ้าวแล้วทำอะไรกันอยู่อ่ะอ๋อก็ขับอยู่นะแล้วที่เหลือตีเทนนิสอยู่ข้างหลัง
มัน <laughs> มันใหญ่มาก
ทำไมถึงเลือกกลับมาทำคอนเทนต์ทีนี้มันต้องต้องย้อนกลับไปถามว่าคนถามคือใครและถามในมุมไหนถ้าเกิดถามว่าที่เรามารวมกันอย่างนี้แล้วรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังรวมกันเพื่อกลับมาคงไม่ใช่เพราะเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วที่ไม่เห็นเนี่ยเป็นเพราะว่าเอ่อเรามีการเปลี่ยนรูปแบบของ The Lighthouse อันนึงที่เห็นได้เลยต้องเรียกว่าเขาเรียกว่านุชโซโล่มีอยู่ช่วงหนึ่งนุชโซโล่ทำอาหารนุช ทำ ดี ไอ วาย มนุษย์แม่ Justin Just Play โอ้มีการปล่อยปล่อย อิสระออกไปให้ทุกคนทำอะไรที่ตัวเองอยากทำเพราะว่าเราอยากให้ต่างคนต่างสนุกด้วย
จนถึงวันนี้ที่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในรายการคือเราอายุมากขึ้น
อืม อืม
ลูกโตขึ้นเรากำลังจะหมดโอกาสในการอยู่ใกล้ชิดลูกแล้วโชคดีตรงที่ว่าจัสตินเองเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนจอนคืออ่อนโยนอะแล้วเขาก็ดูแลแม่ดูแลพ่อดูแลน้องด้วยคือเป็นเป็นความซวยของมันหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเป็นความโชคดีของมันก็ไม่รู้ที่มันจะต้องรับเอ่อมรดกจากพ่อกับแม่ไปคือสกายเราก็กังวลใจเหมือนกันว่าถ้าถึงวันที่จัสตินเนี่ย มีความรักขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะยังมีเวลาให้กับ พ่อกับแม่หรือน้องหรือเปล่า
แต่พี่ซี่ก็มีแฟนอยู่
โดนโดนแฉปีนี้ลูกมีความรักไง
พูดน้อยแต่ต่อยหนักมากเลยนะ
แล้วแล้วรู้สึกยังไงพอพี่เจสซี่มีความรักรู้สึกว่าเขามีเวลาให้เราน้อยลงไปไหม
แต่ ทุกคนรู้หรือเปล่า
เราต้องบอกให้ทุกคนรู้ไหมเนี่ย
เราต้องบอกของสกายด้วยไหม
คือถ้าเรา
เอาไม่บอกยังไงเอาให้ให้
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เจสซี่
เบานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพูดสิ
นี่อายุ ยี่สิบเอ็ด มีแฟนประมาณแค่สามคนใช่ไหมสกายอายุสิบขวบมีห้าคนแล้ว
อืม ยิ้ม ไม่
ไม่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 เจ็ด
เจ็ดเยอะเดี๋ยวว่ายว่ายออกมาเลยเจ็ด
ไม่ไม่แต่ว่าไม่ใช่เจ็ดคนพร้อมกันถูกป่ะค่อยๆนี่ที่
ไม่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 
ไม่ใช่
ไม่ไม่
เคยพร้อมกัน
ไม่เจ็ดผมคนละสองคนพร้อมกัน
เจ็ดคนพร้อมกันใครทำได้บ้างวะ
ไม่ไม่ไม่พร้อมกันไม่พร้อมกัน
คือ
มันก็เกิด
เรา
เจ้าชู้หรือว่าหรือว่าเนื้อหอมกันแน่เนี่ยลูก
มีบางคนทำได้
ไม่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 ได้ไม่ได้พร้อม
เรา
ยี่สิบคนแหละ
กัน
กายเดทออนไลน์เขาเขาทำไงป่ะมัมแม่ครับวันนี้ผมมีเดทผมต้องรีบเดทอะไรก็วัน
เฮ้ยเขาไปขึ้นคนนั้น
อยู่บ้านแหละเป็นช่วงโควิดก็ต้องไปไหนไม่ได้เขาเขาเปิดหนังดูด้วยกันแต่คนละบ้านนะอยู่คนละบ้าน
พี่พี่ เออเออเออ
Let him answer.
เราคุยใน Discord แล้วว่า
หื
เราคิดมันเป็นแอปอะที่แบบ
เออ
แอปอะไรอะลูก
ไม่ Discord มันจะเป็น voice chat อืม
อืมเป็นยังไงต่อฮะ
อ่า
ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นอะที่กายเคย
คืออะไร
เคยเป็นแฟนกับคนนั้นอะ
เคย
อืมระมัดระวังหน่อยนะคำพูดนะ
ใช่ครับได้ครับถ้าใครให้ฉันที่ share screen แล้วก็เขาจะเลือกหนัง
แต่มีอีกหนึ่งที่พี่ชอบมากกว่าเยอะเลยแต่ที่พิเศษสำหรับสกายก็คือไปเดทในคาเฟ่ออนไลน์
อือฮึ
โอ้โหอันนี้โดนเลย
ว้า
เอานี่ Metaverse นี่
อันนี้ ชอบมากเลย
คือแบบว่าอย่างน้อยที่สุดเราได้มีโอกาสได้คุยกันเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยสกายเองเขาจะเชื่อมเรื่องราวพวกนี้เนี่ยผ่านจัสตินเพราะเป็นพี่ชายไง
การกลับมาครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนเนี่ยมันคือความรักที่เราหวงแหนเวลาที่เราต่างคนต่างจะต้องโตจะต้องเนี่ยมันก็กลับมาคนดูก็อาจจะรู้สึกสัมผัสได้กับสิ่งที่เรามีในครอบครัวแล้วก็แบ่งปันไปผ่านทางผ่านทาง The Lighthouse การออกมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ก็ดีใจและก็อยากจะเชิญชวนถ้าเกิดติดตามเราอยู่ด้วยก็เดินทางไปกับเราครั้งนี้ The Lighthouse Family เรื่องราวของเขาใหญ่นั้นยังไม่จบนะครับ สัปดาห์หน้า The Lighthouse จะพาทุกคนมา recharge กัน และที่สำคัญอย่าลืมติดตามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ